ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆผู้ที่รักและศรัทธาในวัตถุมงคลทุกๆท่านครับ ครับวันนี้โตถาวรพระบ้านก็แวะเวียนบรรจบมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ครับเราตามหาพระบ้านนะครับในราคาชาวบ้านนะครับ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆ FC ของเราเหมือนเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ของเรามารับชมนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ เหรียญลาภผลพูนทวีนะครับ นี่เลยครับ เป็นเหรียญเจ้าพระคุณหลวงปู่แผ้วนะครับปาวโลนะฮะ แห่งวัดรางหมันนะครับแห่งวัดรางหมันนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับผม เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ ก็ตอก number ที่244นะครับผม เหรียญเนื้อเงินก็สร้างด้วยกันนะครับ 3,999 เหรียญนะครับผม ก็ ปริมาณก็พอให้หมุนเวียนในตลาดนะครับผม ส่วนเนื้อทองคำก็น้อยนะครับ 99 เหรียญนะครับ แล้วก็เนื้อนวะ 2,999 นะครับ แล้วก็ทองแดงอีก 8,000 เหรียญนะครับ ซึ่งก็สร้างออกมา ได้สวยงามมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ ก็เป็นเหรียญที่สร้างในงานทำบุญฉลองกุฏินะครับ อนุสรณ์อายุครบ 98 ปีนะครับ หลวงปู่แผ้วปาวโลนะฮะ ก็สวยสดงดงามมากๆนะครับ ที่ออกแบบมาแบบนี้นะครับผม แล้วก็ด้านหลังนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนี่เลยครับ ด้านหลังนะครับก็จะเขียนว่าลาภผลพูนทวีนะครับผม แล้วก็มีคำว่าวัดรางหมันนะครับอำเภอกำแพงแสนนะครับ ส่วน ตัวยันนะครับผม ก็เป็นยันสวนนะครับผม ซึ่ง เป็นยันที่สวนกลับไปกลับมานะครับกลับร้ายให้กลายเป็นดีนะครับ เป็นนัยยะนะครับผมแล้วก็ มีเส้นขนแมวนะครับ แตกวิ่งทั่ว ทั้งเหรียญนะครับผมนี่ครับด้านหลังครับเพื่อนๆพี่ๆก็เป็นเหรียญที่ สร้างแต่ปีพ.ศ. 2563 นะครับ วันที่ 9 เดือน 9 นะครับ ก็ เป็นเหรียญที่ยังไม่เก่ามากนักนะครับ แต่ เป็นเหรียญที่คนพื้นที่นะครับ แล้วก็ ผู้ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับ เก็บสะสมกันอย่างเหนียวแน่นเลยนะครับชั่วโมงนี้นะครับ เป็นเหรียญที่กำลังมาแรงเลยนะครับผม แต่ของโตถาวรก็มีอยู่2เหรียญนะครับผม ก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ พี่ๆ FC ของเรา แบ่งปันกันออกไปบ้างนะครับผม เหรียญนี้ก็เลี่ยมพลาสติกเก่าโบราณเลยนะครับ เลี่ยมมา ตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เลี่ยมอย่างนี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับผม ก็นำเหรียญ มาแบ่งปันใน ราคาเบาๆนะครับ แบ่งปันกันไปออกไปบ้างนะครับผม เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ลูกศิษย์ของท่านนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อมาพูดคุยกับโตถาวรพระบ้านดูนะครับ ในราคามิตรภาพราคาแบ่งปันเหมือนเคยนะครับ แล้วก็เป็น number 244นะครับ ก็เป็นถือว่าเลขเป็นเลขดีนะครับผม เพื่อนๆติดต่อมาพูดคุยดูนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบารมีอำนาจทิพย์ของหลวงปู่แพ้วนะฮะ ดลบันดาลให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ของเราพบเจอแต่ความสุขครับ สวัสดีครับ